เฮนเดอร์สันรีเทิร์นพรีเมียร์ลีกสถิติกับเบรนท์ฟอร์ด และถ้าวัดกับหงส์แดงจะเป็นอย่างไร จอร์แดนเฮนเดอร์สันวัย สามสิบห้า ปี กลับมาพรีเมียร์ลีกกับเบรนท์ฟอร์ด หลังย้ายจากอาแจ็กซ์ในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ด้วยสัญญา สอง ปี และกำลังพิสูจน์ว่าเขายังมีของ สถิติล่าสุด สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก ลงเล่นพรีเมียร์ลีกตัวจริง สี่ นัด บวกสำรอง หนึ่ง นัด ยิงประตู ศูนย์ แอสซิสต์ สอง บทบาท แทนกัปตันเก่า คริสเตียนนอร์การ์ด คุมจังหวะ และพัฒนาแข้งหนุ่มอย่างเยฮอยาโมลุยุก ฟอร์มที่มั่นคงช่วยย้ำว่าแม้ผ่านช่วงล้มเหลวที่อาแจ็กซ์แต่เขายังดีพอสำหรับพรีเมียร์ลีก ถ้าเฮนเดอร์สันเจอลิเวอร์พูลอีกครั้งจะออกรูปไหน ประสบการณ์ ผ่านเกมใหญ่ เคยนำหงส์คว้าแชมป์รู้วิธีรับมือแรงกดดัน บทบาทกลางสนาม คุมเกม ตัดจังหวะ เชื่อมแดนกลาง ทำให้หงส์เจองานยาก จิตใจแกร่ง คุ้นเคยแอนฟิลด์และแฟนหงส์ไม่สะทกสะท้านง่าย ข้อจำกัดร่างกาย วัย สามสิบห้า ทำให้เล่นเกมเปรสซิ่งหนักตลอด เก้าสิบ นาทีอาจไม่ไหว แรงกระตุ้นพิเศษ การกลับไปเจอทีมเก่า อาจเป็นทั้งแรงบวกและแรงกดดัน
ช่วยสนับสนุนมีเหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ